สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยภาษาพาทีนะคะ เราก็กลับมาเจอกับครูหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะครูจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มาเรียนรู้ในเรื่องของหลักภาษา เรื่องชนิดของคำนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เราเรียนเรื่องคำอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ในหัวข้อชนิดของคำเราจะเรียนรู้ 1. คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษนะคะคำนะคะทั้งหมดมันมีอยู่ทั้งหมด 8 ชนิดนะคะคำมีทั้งหมด 8 ชนิด แต่ว่าในบทนี้เราจะเรียนรู้ 4 ชนิดก็คือคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษนั่นเองนะคะ เราไปดูเรื่องแรกกันเลยค่ะ หัวข้อแรกคำนามค่ะ คำนามคืออะไรคะนักเรียน คำนามถ้าตามที่นักเรียนเคยแต่งประโยคครูเคยบอกว่าคำนามคืออะไร คำนามก็คือ คำที่ใช้เรียกชื่อคน พืช สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือบอกลักษณะต่างๆนะคะ ซึ่งคำนามนะคะ เราแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยเป็น 5 ประเภทนะคะ แต่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เราจะเรียนกันเพียง 3 ชนิดนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคำนามคือคำที่ใช้เรียกคน พืช สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือใช้บอกลักษณะต่างๆนะคะ ระดับนี้เราจะเรียนแค่ 3 ชนิดนะคะ ได้แก่ 1. คำนามทั่วไปค่ะ คำนามทั่วไปเราเรียกว่าสามัญนามนะคะ ใช้เรียกชื่อคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ที่ไม่เฉพาะเจาะจง นามทั่วไป ทั่วไปก็คือไม่เจาะจงนะคะ ต่อมาค่ะ คำนามชี้เฉพาะหรือวิสามัญนามนะคะ คำนามชี้เฉพาะวิสามัญนามนะคะ ใช้เรียกคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ที่เฉพาะเจาะจง สามัญนามไม่เจาะจง วิสามัญนามก็คือเจาะจงนะคะ ต่อมาค่ะ คำนามบอกลักษณะหรือเรียกว่าลักษณะนาม ใช้บอกลักษณะของคำนามที่อยู่ข้างหน้ามักอยู่หลังคำบอกจำนวนนะคะเรามาดู 3 ประเภทก่อนนะ ประเภทที่ 1 ก็คือคำนามทั่วไปสามัญนาม จำไว้ว่าทั่วไปสามัญนามไม่เฉพาะเจาะจง คำนามชี้เฉพาะวิสามัญนามชี้เฉพาะแสดงว่าเจาะจง เจาะจงว่าคือคนนี้ สิ่งนี้ของชิ้นนี้ชิ้นเดียวเท่านั้น ก็คือเจาะจงให้รู้ว่าคือชิ้นนี้คือคนนี้คือสัตว์ตัวนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาคำนามบอกลักษณะก็คือลักษณะนามนะคะ ใช้บอกลักษณะนามหรือมักอยู่จำนวนลักษณะนามเช่น แท่ง ด้าม นี่คือลักษณะนามนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำกันค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ลุงเรียกเด็กๆลุงเรียกเด็กๆลุงเป็นคำอะไรเอ่ยวิสามัญนาม สามัญนามหรือลักษณะนาม ลุงเป็น สามัญนามนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าลุงคนไหนแต่รู้ว่าเป็นลุงแต่ไม่รู้ว่าลุงคนไหนลุงที่เป็นพี่ของพ่อลุงที่เป็นพี่ของแม่หรือว่าเป็นลุงข้างบ้านเราก็ไม่รู้นะคะต่อมาเด็กๆเด็กๆเป็นสามัญนามหรือวิสามัญนามคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆเป็นสามัญนามนะคะเพราะเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าคือเด็กคนนี้นะหรือต้องเป็นเด็กที่ชื่อคนนี้นะคะ สามัญนามยกตัวอย่างก่อนลุงป้าน้าอาผู้หญิงผู้ชายเด็กๆนักเรียนครูถ้าไม่ระบุชื่อแต่เป็นคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ก็คือ สามัญนามนะคะต่อมาค่ะ สุนัขแทะกระดูกสุนัขเป็นวิสามัญนามหรือสามัญนามคะ ใช่แล้วสุนัขเป็นสามัญนามนะคะเพราะไม่ชี้เฉพาะเจาะจง แม่ค้าขายผลไม้แม่ค้าเป็นอะไรคะ เป็นสามัญนามถูกต้องค่ะเพราะเราไม่ได้บอกว่าแม่ค้าคนไหนแม่ค้าชื่ออะไรนะคะแต่ถ้าเขาบอกว่า แม่ค้าชื่อส้มขายผลไม้ แม่ค้าชื่อส้มขายผลไม้แม่ค้าชื่อส้มเป็นวิสามัญนามเพราะเราเจาะจงว่าแม่ค้าคนนี้ต้องเป็นแม่ค้าคนที่ชื่อส้มนั่นเองนะคะ โต๊ะและเก้าอี้ที่ตั้งอยู่สนามโต๊ะเก้าอี้สนามเป็น สามัญนามถูกต้องค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ชี้เฉพาะหรือเจาะจงว่าต้องเป็นคนนี้แต่ถ้าครูบอกว่าตัวอย่างเช่น ม้า รุติกร ณ สุพรรณเป็นเด็กดีรุติกร ณ สุพรรณเป็นคำนามแบบไหนคะ เป็นคำนามแบบวิสามัญนามเพราะครูเจาะจงไปเลยว่าชื่อนี้นามสกุลนี้ ต่อมาครูตาลสอนวิชาคณิต ครูตาลเป็นคำอะไรคะ วิสามัญนามเพราะชี้เฉพาะเจาะจงไปเลยว่าครูที่สอนคณิตคนนี้ชื่อว่าครูตาลซึ่งมีคนเดียวนั่นเองนะคะ มาดูต่อค่ะ ลุงบุญเป็นชาวจังหวัดอุดรนี่ไง ครูขอโทษนะคะต้องเป็นลุงนะคะลุงบุญนะคะต้องเป็นคำวิสามัญนามเพราะชี้เฉพาะเจาะจงและเฉพาะเจาะจงว่าเป็นคนจังหวัดอุดรธานีด้วยนะคะ ฟ้าครามยืนดูงูเขียว ฟ้าครามเราบอกเป็นชื่อชี้เป็นคนแสดงว่าเป็นวิสามัญนามถูกต้องค่ะใบหม่อนกลัวจิ้งจก เห็นไหมเขาชี้เฉพาะเจาะจงเลยว่าคนนี้ใบหม่อนคนนี้กลัวจิ้งจกแสดงว่าเป็นวิสามัญนาม แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านกรุงเทพมหานครแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคำนามแบบวิสามัญนามถูกต้องค่ะจำเอาไว้ว่าถ้าชี้เฉพาะเป็นสถานที่หรือเป็นบุคคลหรือเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่มีแค่สิ่งเดียวนั่นก็คือคำนามแบบวิสามัญนามนะคะ ต่อมาค่ะคำสรรพนามค่ะคำสรรพนามคืออะไรคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามเมื่อไม่ต้องการกล่าวซ้ำ แบ่งเป็น3ชนิดมาดูก่อนเขาบอกว่าสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามเมื่อเราไม่ต้องการกล่าวชื่อซ้ำๆอย่างตัวอย่างเช่น รุติกรเป็นเด็กดีรุติกรชอบเล่นกีฬาและรุติกร สอบได้ที่1ในประโยคนี้มีรุติกรกี่คำคะมีรุติกร3คำ ซึ่งถ้าเราเขียนประโยคไปแล้วจริงๆมันจะดูเป็นประโยคที่ ยาวเกินไปถ้าเราบอกว่ารุติกรเป็นเด็กดีเขาชอบเล่นกีฬาและเขาสอบได้ที่1คำว่าเขาในประโยคที่ครูใช้แทนชื่อรุติกรนั่นแหละค่ะเราเรียกมันว่าคำสรรพนาม คำสรรพนามนะคะเราแบ่งออกเป็น3บุรุษค่ะมีบุรุษที่1บุรุษที่2และบุรุษที่3นะคะบุรุษที่1ใช้แทนผู้พูด บุรุษที่2ใช้แทนบุคคลที่พูดด้วยและบุรุษที่3ก็คือ บุคคลที่โดนกล่าวถึงเอามาดูใหม่นะบุรุษที่1ก็คือตัวผู้พูดบุรุษที่2ก็คือผู้ที่พูดอยู่ด้วยกันนะคะและบุรุษที่3ก็คือบุคคลที่โดนกล่าวถึงนั่นเองค่ะ เห็นไหม บุรุษที่1ใช้แทนผู้พูดอย่างตัวอย่างคำว่าฉันผมดิฉันกระผมข้าพเจ้านี่ก็คือคำสรรพนามบุรุษที่1คำสรรพนามบุรุษที่2ใช้แทนผู้ฟังเธอ คุณ คุณท่าน ท่าน นี่ก็คือ บุรุษที่2ใช้แทนผู้ฟัง คำสรรพนามบุรุษที่3ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงเขา เขา ฉันคิดว่าเขาไม่น่ารักเลยฉันบุรุษที่1คิดว่าเขาไม่น่ารักเลยเขาก็คือคนที่เรากล่าวถึงก็คือบุรุษที่3นะคะ ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงอย่างเช่นเขาพวกเขา พวกเขาแล้วก็พวกท่านท่านพวกนี้หรือว่าคุณนะคะจะเป็นคำที่ใช้แทน บุรุษที่3ผู้ที่โดนกล่าวถึงนั่นเองนะคะมาดูตัวอย่างประโยคค่ะ ฉันชอบอ่านหนังสือในห้องสมุดฉันชอบอ่านหนังสือในห้องสมุดฉันนี่เป็นสรรพนามบุรุษเท่าไหร่คะ ใช่แล้วเป็นสรรพนามบุรุษที่1นะคะเพราะใช้แทนตัวผู้พูด วันนี้เธอจะไปขายของไหมวันนี้เธอจะไปขายของไหมเธอในประโยคเป็นคำสรรพนามบุรุษเท่าไหร่คะ ใช่แล้วเป็นบุรุษที่2เพราะแทนตัวผู้ฟังนะคะหรือว่าคู่สนทนาของเรานั่นเองค่ะ พอไม่สบายใจเขาจึงไม่ได้มาโรงเรียน พอไม่สบายใจเขาจึงไม่ได้มาโรงเรียน เขาแทนบุรุษที่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แทนบุรุษที่3ก็คือบุคคลที่โดนกล่าวถึงนั่นเองนะคะอ่ะเรามาทวนกันก่อน วันนี้เราจะเรียนแค่2ชนิดนะคะ ชนิดที่1ก็คือคำนาม ชนิดที่2ก็คือคำสรรพนาม คำนามคืออะไร คำนามคือคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือคำที่บอกลักษณะนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน3ชนิดที่เราจะเรียนก็คือ สามัญนาม คำนามทั่วไป วิสามัญนาม คำนามชี้เฉพาะ และลักษณะนาม คำนามที่บอกลักษณะนะคะ ต่อมาชนิดที่2ก็คือคำสรรพนาม คำสรรพนามคืออะไรคะ คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม เพื่อไม่ต้องการกล่าวคำนามซ้ำๆนั่นเองนะคะ ซึ่งคำสรรพนามเราแบ่งออกเป็น3ชนิด ก็คือสรรพนามบุรุษที่1แทนตัวผู้พูด สรรพนามบุรุษที่2แทนตัวผู้ฟัง สรรพนามบุรุษที่3แทนตัวผู้ถูกกล่าวถึงนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูหนึ่งก็จะไม่ให้ภาระงานไปแต่ได้นักเรียนไปทบทวนเรื่องนี้นะคะ อย่าลืมทำความเข้าใจให้ดูทำความเข้าใจให้ เข้าใจนะคะว่าอะไรคือคำนามอะไรคือคำสรรพนามนะคะ วันนี้ก็คือไม่มีการบ้านแต่นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาคำนามและคำสรรพนามนะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ